สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องฮวาจื่อบุปผากลางภัยใน อี พี ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ นางเอกอยากเจอพระเอกมาก นางถามกูกูว่าหอเซินอยู่ที่ใด กูกูบอกว่าไกลมาก มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอก นางเอกจำวิธีการที่อาสีใช้จีบสะใภ้สีได้ พวกเขาใช้ว่าวติดต่อหากัน เมื่อมีเวลาว่าง นางเอกประดิษฐ์ว่าวขึ้นมา ส่งข้อความถึงพระเอก ยามได้เห็นพระเอกดีใจ เขาจะรอเจอนางในฝันเสมอ นางเอกกลับมารับใช้เฮาเย่ สนทนากันในเรื่องต่างๆ ทำให้เฮาเย่ได้รู้ถึงพื้นเพครอบครัวนางเอก รวมถึงเรื่องที่บุรุษของตระกูล ถูกเนรเทศไปพื้นที่ทางเหนือ ตัวนางเองก็เคยอยู่พื้นที่ทางเหนือเหมือนกัน รู้เรื่องที่นางเอกต้องแข็งแกร่ง ดูแลครอบครัวที่เหลือ สุดท้ายสละทรัพย์สินทั้งหมด ช่วยประชาชน นางเอกบอกว่าที่นางทำถือว่าไม่เสียเปล่า อย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือผู้คนให้มีกินมีใช้ เฮาเย่บอกว่ารู้สึกอิจฉานางเอกมาก นางเอกไม่เข้าใจว่าหมายความว่ายังไง เฮาเย่บอกนางเอก ให้นางรับใช้อยู่ข้างกาย กลัวจะอายุสั้น นับตั้งแต่วันนี้ งานในตำหนักไม่ต้องทำแล้ว ไปคัดสำเนาอักษรแทน นางเอกไม่เข้าใจการกระทำของเฮาเย่ แต่ก็มิได้ขัด นักสืบเฉินไปตรวจสอบจนถี่ถ้วน และนำมารายงานพระเอก สิ่งที่เฮาเย่ซื้อคืออาวุธ และยังมีสมุนไพรตะวันตกอีกสิบกว่าชนิด นักสืบเฉินให้หมอจางตรวจสอบทีละอย่างแล้ว ล้วนเป็นของไม่มีประโยชน์อะไร มีเพียงชนิดหนึ่ง เป็นผงสีแดงแปลกๆ ขนาดหมอจางยังไม่รู้จัก เขาได้ลองให้นักโทษประหารชีวิตกินแล้วปลอดภัยไม่เป็นอะไร พระเอกใช้ให้นักสืบเฉินนำผงนี้ไปให้เสาเย่าลองตรวจดู เสาเย่าว้าวุ่นใจคิดถึงพระเอกกับนางเอก เพราะทั้งสองคนหายหน้าไปเลย เปาเซียพานักสืบเฉินมาหาเสาเย่า ให้ตรวจดูว่าผงสีแดงคืออะไร เสาเย่าบอกว่านางไม่รู้จัก หากนางรู้จะสามารถช่วยพระเอกกับนางเอกได้หรือไม่ นักสืบเฉินตอบว่าได้ เสาเย่ารีบเอาผงแดงไปศึกษาทันที เปาเซียร้องไห้คิดถึงนางเอก นักสืบเฉินยื่นผ้าเช็ดหน้าของเขาให้นางเช็ด หลายวันมานี้เฮาเย่เก็บตัวหลอมยา นางเอกนึกสงสัยว่ายาอะไรกัน ระหว่างที่นางเอกกำลังคัดตัวอักษร มีแม่นางผู้หนึ่งนำหนังสือมาให้นางเอกคัดเพิ่ม แต่ในนั้นเขียนผิด กล่าวไว้ว่ามีพระจันทร์เกิดขึ้นสองดวง นางเอกคิดว่าเป็นไปได้อย่างไร อาจจะเป็นแค่เงาสะท้อนของพระจันทร์ เลยแก้บทความ ถึงเวลานำไปให้เฮาเย่อ่าน เฮาเย่ถาม เหตุใดไม่มีบันทึกพระจันทร์สองดวง สาวใช้อธิบายว่า นางเอกเป็นคนแก้ เฮาเย่สงสัย นางเอกรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ตกกลางคืน นางเอกกับเฮาเย่เจอกันที่แท่นดูดาว ได้แลกเปลี่ยนความรู้ พบว่าสองคนมีประสบการณ์หลายๆอย่างคล้ายกัน แต่ของเฮาเย่ดูเหมือนจะโหดร้ายมากกว่า เจ้าตัวไม่กล้าเอ่ยออกมา ซ้ำยังบอกให้นางเอกอยู่ห่างๆไว้ วันนี้เป็นวันพระจันทร์ทรงกลด ใกล้จะได้เปลี่ยนฟ้าผืนใหม่แล้ว วันต่อมาจู่ๆฝนก็ตก ฮ่องเต้เรียกเฮาเย่ไปชื่นชม นางทำเหมือนชอบใจที่ได้รับคำชื่นชม และยังเสนอตัวอีกห้าวันหลังจากนี้ จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮ่องเต้ นางยินดีแสดงดอกไม้ไฟ และขอฝนยามแล้งอีกครา เพื่อเฉลิมพระชนมพรรษาแด่ฮ่องเต้ สำนักดาราศาสตร์มีการขนไม้ไผ่เข้ามา เพื่อใช้ทำดอกไม้ไฟ เฮาเย่คุมงานทั้งหมด นางเอกดูอยู่ห่างๆ นางได้กลิ่นกำมะถันแรงมาก นางเอกส่งข้อความหาพระเอกผ่านว่าวอีกครั้ง ตกค่ำพระเอกให้หลีโหมาหานางเอก นางเอกอธิบายเรื่องที่นางเห็นให้หลีโหฟัง เสาเย่านั้นยังคงตรวจสอบผงแดงอย่างขมักเขม้น โดยมีเสินห้วนคอยดูแล จนเจอเข้ากับข้อมูลหนึ่ง หินจากเขตตะวันตก ชื่อศาสตร์โลหิต มีฤทธิ์กำจัดเสมหะและบรรเทาอาการหอบหืด หากใช้กำมะถันแดงเผา มันจะกลายเป็นมรกต เสาเย่าวิ่งออกไปซื้อกำมะถันแดงกลับบ้าน สาวใช้ของเฮาเย่เห็นมือของเสาเย่ามีผงศาสตร์โลหิตติดอยู่ แอบตามเสาเย่ากลับจวนอ๋อง สงสัยว่าเสาเย่าจะรู้เรื่องแล้ว คิดสังหารนาง เสาเย่าลองเผาสารทั้งสองร่วมกันดู มันเปลี่ยนเป็นสีมรกตจริงๆ ในหนังสือยังเขียนไว้ด้วยว่า จะกลายเป็นสารที่มีพิษร้ายแรง ทันใดนั้น คนร้ายบุกเข้ามาตีเสาเย่าให้สลบ จุดไฟเผาห้องแห่งนี้ ยามนางฟื้น ไฟก็โหมทั่วห้องแล้ว เสินห้วนรู้ข่าว รีบมาช่วยเสาเย่า เขาใช้น้ำราดตัวฝ่ากองเพลิง พยายามช่วยนางออกมา แต่ในระหว่างนั้น มีไม้ท่อนหนึ่งล้มใส่เขา เสินห้วนบอกให้เสาเย่าหนีออกไปก่อนไม่ต้องสนใจเขา ความทรงจำในอดีตย้อนกลับมา วันนั้นแม่ก็เคยพูดแบบนี้กับเสาเย่า สุดท้ายนางก็ไม่มีวันได้เจอแม่อีกเลย เสาเย่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ใกล้ๆกันมีน้ำอยู่ นางจึงใช้ผ้าผืนใหญ่ที่อยู่บริเวณนั้น ชุบน้ำมาคลุมตัวเสินห้วน ประคองเขาออกมา ครั้งนั้นนางช่วยแม่ไม่ได้ แต่ครั้งนี้นางช่วยเสินห้วนได้ นักสืบเฉินที่มาหาเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า เขาพาเสาเย่ากับเสินห้วน ขึ้นรถม้าไปส่งที่เรือนสกุลฮวา นักสืบเฉินถามเสาเย่าว่าเกิดอะไรขึ้น เสาเย่าเล่ารายละเอียดให้ฟัง นักสืบเฉินคาดเดาได้ทันที คืนนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาฮ่องเต้ ต้องเกิดเรื่องขึ้นอย่างแน่นอน พวกเราเป็นแค่ทหารตัวเล็กๆ จะให้เข้าไปกราบทูลก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาจึงเอนเอียงไปทางฝั่งไทเฮา ยามนี้ไทเฮาอยู่วัด แม้มีทหารคุ้มกันแน่นหนา แต่หากองค์ชายหกกับเสาเย่าเป็นคนไป ไทเฮาจำได้อย่างแน่นอน งานเฉลิมฉลองถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่สีหน้าฮ่องเต้กลับรู้สึกเบื่อหน่าย อ๋องหุยคือหนึ่งในคนที่อยากกำจัดฮ่องเต้องค์ชายหกพาทุกคนมาเข้าเฝ้าไทเฮา ได้เจอหลานทั้งสองคน ไทเฮาดีใจเป็นอย่างมาก พระนางคิดว่า องค์ชายหกตายไปแล้วเสียอีก ส่วนเสาเย่า เจอครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ยังเล็กมาก ไทเฮาถามว่ามาหาด้วยเรื่องอันใด เสาเย่ารีบอธิบายให้ฟัง ในงานเฉลิมฉลอง ผลไม่ได้เป็นอย่างที่เฮาเย่คาดไว้ เพราะฮ่องเต้รู้ตัวอยู่แล้ว ดอกไม้ไฟที่เฮาเย่นำมา ถูกสับเปลี่ยนให้เป็นเพียงดอกไม้ไฟธรรมดาทั่วไป เฮาเย่ถามว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วหรือ ฮ่องเต้ตอบว่าตาชิงคือใต้ล่าของเขา ไม่มีเรื่องอะไรที่ปิดบังเขาได้ วิธีการนี้แคว้นเจ้าเคยใช้ทำ ทหารของเขาบาดเจ็บเกินครึ่ง จะให้ลืมลงได้อย่างไร ซ้ำฮ่องเต้ยังรู้ว่าคนที่เปลี่ยนดอกไม้ไฟในคืนนี้ ก็คือสำนักสัตตดารา ฮ่องเต้สั่งทหารจับกุมตัวเฮาเย่ เฮาเย่เลยบอกให้คนของนางลงมือ เกิดการต่อสู้กัน คนของสำนักสัตตดาราที่แอบซ่อนตัวอยู่ จึงได้ออกมาปกป้องฮ่องเต้ พระเอกก็ปรากฏตัว จนสามารถจัดการคนของเฮาเย่ได้หมดจับกุมนาง ฮ่องเต้ดีใจยามเห็นหน้าพระเอก พระเอกขอประทานอภัยที่ออกมาจากหอเซินโดยพลการ ฮ่องเต้บอกว่าไม่เป็นไร ซ้ำยังจะตกรางวัลให้ที่สำนักสัตดาราเปลี่ยนดอกไม้ไฟทัน พระเอกบอกว่าความดีความชอบนี้ไม่ใช่ของเขา แต่เป็นนางเอกต่างหาก ฮ่องเต้เรียกนางเอกออกมา ถามว่ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร นางเอกตอบว่า เพราะกลิ่นกำมะถันแรงเกินไป ฮาเว่พูดออกมา คนที่นางอยากฆ่า ก็คือคนที่สมควรตายทั้งนั้น ศึกเมื่อหลายปีก่อน ครอบครัวของนางต้องตายในสนามรบกันหมด เหลือแค่นางคนเดียว และใช่นางเป็นสายลับแคว้นเจ้า อีกเพียงแค่ก้าวเดียว นางก็จะสามารถสังหารฮ่องเต้ได้อยู่แล้ว ตอนแรกนางอยากรู้ว่าฮ่องเต้เป็นคนเช่นไร เมื่อพบจึงได้รู้ว่า เป็นแค่ชายแก่อ่อนแอขี้ระแวงไปหมด กลัวแม้กระทั่งบุตรธิดา เฮาเย่กำลังจะพูดว่าอ๋องหุยมีส่วนเกี่ยวข้องกับนาง อ๋องหุยเข้าประชิดตัวแล้วใช้มีดสังหารนางก่อน เฮาเย่ตายต่อหน้าต่อตาทุกคน อ๋องหุยบอกทุกคนว่า เฮาเย่พูดมากคิดใส่ร้ายเขา ฮ่องเต้ยิ้มออกมา นี่แหละความเกรงขามของมงกุฎราชกุมาร ฮ่องเต้หันมาถามนางเอก ว่าเหตุใดถึงช่วยเขา นางเอกตอบว่า นางไม่ได้อยากช่วยฮ่องเต้ แต่หากเกิดการระเบิดใหญ่ขึ้น คนที่ได้รับผลไปด้วยก็คือประชาชน บ้านเมืองระส่ำระสาย ฮ่องเต้สั่งทหารจับกุมตัวนางเอก พระเอกถามฮ่องเต้ว่าจะทำเช่นนี้กับคนที่มีความดีความชอบอย่างนั้นหรือ ผ่านไปครู่เดียว จู่ๆฮ่องเต้ก็กรากเลือดออกมา เป็นเพราะในเหล้าที่ดื่มก่อนหน้านี้มีพิษ อ๋องหุยเป็นคนวางยา ซึ่งได้รับมาจากเฮาเย่ อ๋องหุยสั่งทหารจับพระเอก บอกว่าพระเอกคือกบฏวางยา ทหารกับองครักษ์สำนักสัตดาราอย่างเชิงกัน ขันทีของฮ่องเต้กล่าวว่าไม่ใช่ คืนนี้ฮ่องเต้ดื่มสุราไปจอกเดียว ซึ่งได้รับมาจากอ๋องหุย ยังไม่ทันขาดคำ อ๋องหุยใช้ดาบฟันขันที พระเอกพูดขึ้นมา ฮ่องเต้ยังมีชีวิตอยู่ ทหารกล้าทรยศได้อย่างไร หากอ๋องหุยเป็นโจรสังหารฮ่องเต้ฆ่าบิดาจริง จะยังนับเป็นนายได้อีกหรือ ทหารลังเล อ๋องหุยหยิบดาบขึ้นมา ขู่พระเอกว่า หากพระเอกเข้ามา เขาจะสังหารฮ่องเต้ซะ ผ่านไปครู่เดียวเขาก็กรากเลือดอีกคน เฮาเย่โกหกเขาว่าได้ให้ยาถอนพิษแก่เขาแล้ว พระเอกใช้อาวุธลับสังหารอ๋องหุยตายคาที่ จากนั้นสั่งคนเรียกหมอหลวงมาดูอาการฮ่องเต้ แต่ไม่ทันแล้ว ฮ่องเต้ได้เสียชีวิต โดยมีพระเอกคนที่จงรักภักดีกับพระองค์มากที่สุด เฝ้าอยู่ข้างกาย ขุนนางต่างกังวลว่าบ้านเมืองจะโกลาหล ยามนี้ใครจะขึ้นครองราชย์ ไทเฮาปรากฏตัวปลอบขวัญทุกคน ไม่ต้องห่วง เรายังมีรัชทายาทเหลืออยู่ ซึ่งก็คือองค์ชายหก ฟ้าเปลี่ยนคนเปลี่ยน บุรุษสกุลฮวาได้รับการอภัยโทษกลับเมืองหลวงได้ องค์ชายหกขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ เซินฉีกลายเป็นอาจารย์ของพระองค์ พระเอกปลีกตัวจากองค์ชายหกมาหานางเอก เพราะวันนี้พวกนางล้วนไปรอรับบุรุษสกุลฮวาหน้าประตูนอกเมือง ยามพบหน้ากัน ทุกคนดีใจต่างพากันโอบกอดกันด้วยความคิดถึง นางเอกยังได้พาพระเอกมาแนะนำตัวกับปู่ กลับถึงเรือนปู่ก็ไปหาย่า จากกันครั้งนั้น ใครจะคิดว่าจะเป็นการจากกันตลอดกาล เพียงแต่ไม่นาน พวกเราก็จะได้พบกันอีก นางเอกพาพระเอกมาเคารพย่าด้วยอีกคน ปู่นางเอกขอคุยกับพระเอก เขาบอกว่าเขาเคยตำหนิสำนักสัตดาราที่ไม่เคารพกฎหมาย พระเอกคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร พระเอกตอบว่า ความจริงแล้ววันนั้น เขาอยู่หลังม่าน จดจำคำพูดของปู่นางเอกมาโดยตลอด หลังได้ดูแลสำนักสัตดารา เขาได้เปลี่ยนแปลงหลายอย่างจนไม่เหมือนเดิมแล้ว หากไม่เชื่อสามารถไปดูได้ ปู่นางเอกหัวเราะ คนที่นางเอกเลือก ย่อมไม่ผิดพลาดอยู่แล้ว ปู่ฝากให้พระเอกดูแลนางเอกดีๆ งานแต่งของพระเอกกับนางเอกถูกจัดขึ้น สาวเย่ากำลังผูกผ้าตกแต่งสถานที่ เสินห้วนมาช่วยนาง ช่วงนี้เขาหายหน้าบ่อย นางถามเขาว่าไปไหน เสินห้วนตอบว่า อ่านหนังสือเตรียมสอบขุนนาง สาวเย่าถามเขาออกไปตรงๆ หากสอบไม่ติด เขาจะไม่มาขอนางอย่างนั้นหรือ เสินห้วนตกใจกับคำพูดของนาง สาวเย่าบอกว่า นางไม่สนว่าเขาจะสอบติดขุนนางหรือไม่ ขอเพียงเรารักกันก็พอ เซินฮวนตอบว่าเขาเข้าใจแล้ว งานแต่งของพระเอกกับนางเอกถูกจัดตามประเพณีท้องถิ่น ฮ่องเต้หรือองค์ชายหกมาร่วมงานโดยไม่บอกกล่าว เขาบอกว่าวันนี้มาในนามอาเจียนสกุลฮวา มอบตราประทับผู้สำเร็จราชการแทนให้พระเอก และเครื่องแต่งกายราชครูให้นางเอก เชิญนางเข้าวังสั่งสอน อยู่ที่ว่าพระเอกกับนางเอกจะคิดเห็นเช่นไร แต่นางเอกบอกกับพระเอกว่า นางอยากออกไปท่องเที่ยวในโลกกว้างมากกว่า มีเสียงตะโกนเร่งให้พระเอกกับนางเอกไปเข้าพิธีแต่งงาน ฮ่องเต้ขอตัวกลับ เกรงว่าหากเขาอยู่ ทุกคนจะทำตัวไม่ถูก พระเอกนางเอกเข้าพิธีแต่งงาน ท่ามกลางความดีใจของทุกคนอย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นนางเอกได้มอบตำแหน่งผู้ดูแลเรือนคืนแก่สะใภ้สาม รวมถึงการบริหารกิจการทั้งหมด คุณหนูฉินช่วงนี้กลับมาบ้านบ่อย ซ้ำยังสนิทกับอิงชุนมากด้วย ร่วมลงทุนกิจการด้วยกัน ฝูตงก็มาเยี่ยม ปล่อยให้เฒ่าแก่ไปเลี้ยงลูกอยู่บ้าน กิจการร้านจือหมิงมีกำไรงาม เสินห้วนคือตัวหลัก คิดเครื่องดื่มใหม่ๆมาเรื่อย กลางวันทำคณะละคร กลางคืนคิดสูตรเครื่องดื่ม ไม่รู้เอาเวลาไหนนอน แต่คนที่ดูเหมือนจะสบายมากที่สุดในหมู่พวกเรา คงเป็นเป้าเซีย ยามนี้นางนอนอุตุอยู่ในเรือนอย่างสบายอกสบายใจ ในเรือนสกุลฮวา สตรีมีบทบาทมากขึ้น ต่างยุ่งวุ่นวายกับการทำงาน แทบไม่มีเวลาใส่ใจสามีตัวเอง พระเอกกับนางเอกส่งจดหมายมา สาวเย้ารีบบึ่งเข้าวังหลวงทันที ในนั้นเขียนไว้ว่า พระเอกกับนางเอกสุขสบายดี กำลังท่องเที่ยว ทุกๆวันพระเอกกับนางเอกเดินทางโดยไร้จุดหมาย พบเจอผืนดินที่ใดก็แวะพักที่นั่นออกท่องเที่ยว ให้สัญญาแก่กัน จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่านางเอกจะไปไหน พระเอกก็พร้อมไปกับนาง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่องฮวาจื่อบุปผากลางภัย หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า